ว่ากันว่าในนี้มันต้องมีน้ำเยอะแน่เลย
ทำไรอะ
เอาเอากูพยายามมาทั้งชีวิต มึงทำเชี่ยอะไรของมึ งโอ้
Lemon, lemon, lemon.
ย
Lemon, lemon, lemon.
น้ำน้ำน้ำแม่งไม่มีสักหยดเลยน้ำหิวน้ำ
มันคือแหงมันคือแรงแทวะ
เอาไงดีวะ เอาวะ
ฝนฟ้าย่ำใดมันสิตกแม่วะ
ขอสักหน่อยแล้วกัน
เออ บักใดยิ่งกู หมาสีแม่มึงเอ้ยมึงจะมายิงกูหาพว
Lemon, lemon, lemon.
งวะ
Lemon, lemon, lemon.
คนเลยพี่น้ำมันอยู่ข้างล่างนี่เอง
ไอ้เฟสแฟ่
เอาจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยอืม
เฮ้ย
อะอะไรวะ
ก๊อกน้ำ
โอ้โห
ฟันว่าหัวท้องเหลือง
สวรรค์ประทานอ่ะปะ
เออ สบายแล้วกูหายเมื่อยไปเยอะ
ฮะเสียงเลยพี่
ช่างหัวมันเถอะ
Lemon, lemon,
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคุณเร็ว
อ่านั่นสินะ
lemon, lemon.
ไออยากกินมั่งอ่ะ
แล้วชวนผมมาแต่งตัวงี้นะระวังเสือมันตอดเอานะพี่
มานี่เดี๋ยวกูโชว์เมฆไปดู
เตือนแล้วนะ เออน่ะอ่ะกูว่าแหละ <laughs> โอ้หัวทิ่ม
Lemon,
กูไม่น่ามากับมันเลย
lemon, lemon, lemon.
เหนื่อยเราก็เหนื่อย
เออน้ำสายยางน้ำน้ำอยู่ใน
เมื่อยเราก็เมื่อยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ สายยาง
น้ำน้ำน้ำ
เอ่อรู้สึกทางมันคุ้นๆแฮะ นั่นไงกูว่าแหละ
Lemon, lemon, lemon. Lemon, lemon, lemon.